<laughs> ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bon Ball เสียงที่คุ้นเคยของเรานั่นเองนะครับ What's up guys อย่าก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาแนะนำเจ้าเรือใหม่ CN LIREN นะ LIREN หรือว่า LIREN อ่านยังไงให้ถูกวะเนี่ย โอเค ก็ผมได้เรือลำนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไม่ทดสอบเล่นเลย แล้วนี่ก็มาทำการทดสอบให้ดู โอ้โห แพ็กเกจนี้มีใครเติมไปแล้วบ้างเนี่ย สุดอลังการงานสร้างจริงๆ ราคาแพ็กเกจนะฮะ เมื่อทำการลดไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเหลือราคาเรืออยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย โดยประมาณ ใครชอบก็ไปจัดการเลยเป็นเรือ cruiser นะฮะ พลังปืนไม่ธรรมดา โอเค เรามาอธิบายอาวุธของมันก่อนนะฮะ ผมจะใช้เซตเดิมทั้งหมดเลยนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหานะ โอเค อันแรกเป็น missile นะครับ เปลี่ยนได้เป็น วาย เจ สิบสอง เอ นะครับ เป็น missile แบบเปลี่ยนได้นะ แล้วก็ ดี เอฟ สิบเอ็ด นะ ดี เอฟ สิบเอ็ด แต่ไม่เร็วเท่า ดี เอฟ เจ็ด แต่แรงแรงมากกว่า ดี เอฟ เจ็ด เท่านั้นเอง เอ ปืนใหญ่ สองกระบอกด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกสองกระบอกนะครับ ไปรวมเป็นสี่กระบอก เป็น cruiser ที่เหมือนเรือประจันบานเลยแม่มีทั้งสี่กระบอก แล้วก็เป็นปืนระเบิดนะครับ อีกสี่ป้อม ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับเจ้านี่เฮลิคอปเตอร์หนึ่งชุดครับ เป็น Black Black Ghost นะฮะ แล้วก็ปืนใหญ่ เอช พี เจ นะครับสองป้อม เอ เอ สี่ป้อมเปลี่ยนได้ครับ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตรงกลางเรือเป็น เอ เอ สองป้อมเปลี่ยนได้ เอ เอช คิว เวอร์ชันอัปเกรดครับ เป็นไซโลพิเศษที่สามารถต่อต้านอากาศยานได้นะ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงก็อาวุธมีทั้งหมด สอง ชุด เรามาพูดถึงเริ่มจากนี่ก่อนเลยละกัน ระบบต่อต้านอากาศยาน ระบบต่อต้านอากาศยานนะครับ ความแข็งแกร่งที่ยิงออกไปเนี่ยคือลูกละ ห้าสิบ จะยิงออกทั้งหมดเนี่ยอ่าไซโลหนึ่งลูกต่อหนึ่งครั้ง damage ของมันหนักมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ต่อลูก ยิงออกไป สอง ลูกก็ สามพัน เฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเครื่องบินโดรนอะไรเงี้ยต้องกลัวแน่นอน ความเร็วของมัน สามร้อยสี่สิบ นะไม่เร็วมากนะครับ เท่ากับ เอ เอช คิว ปกตินั่นเอง แต่เร็วกว่าหน่อยนึง เวลาบรรจุ สี่จุดสองศูนย์ ก็ reload นานเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้น เอ เอ ให้มา หก ป้อมนะครับ พิสัย สามจุดเก้า กิโล โอ้ ล็อกเป้า สอง วิ ถือว่าถือว่า เอ เอช คิว ถือว่าเป็นลูกเสริมแล้วกันนะเลยต้องมีกาปัน ผมก็ติดเป็นกาปันเข้ามานะ เพื่อเสริมกำลังมันอะไรเลเซอร์ไว้สอยให้ละเอียดแค่นั้นเอง auto gun ไว้ช่วยนะครับ ส่วนไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือเจ้า ดี เอฟ สิบเอ็ด ครับ ดี เอฟ สิบเอ็ด ความเร็ว hypersonic นะฮะ ห้าร้อยหกสิบสามจุดเจ็ด แต่แต่ชะแต่โหลดนานนะครับ เก้าจุดแปดศูนย์ วินะยิง หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ลูก มีทั้งหมด สอง burst ก็คือ สอง ลูกนะฮะ damage เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย สอง ลูกก็ เจ็ดหมื่นสองร้อย นั่นเอง ความแข็งแกร่งลูกละ สองร้อย ไม่โดนทำลายแน่นอนนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ เวลาล็อกเป้า สอง วิ ระยะยิง สิบจุดสี่ โลไม่ไกลมาก ไซโลอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะฮะ แล้วก็ missile อันที่เปลี่ยนได้ ปืนใหญ่นี่ก็ไฮไลท์เหมือนกัน เจ้านี่จะยิงกลับไปเนี่ยนะครับสองนัดต่อการยิงหนึ่งครั้งนะครับ ระยะยิง สิบเจ็ดจุดสาม กิโล ทำไมมันถึง สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเราไปอ่านกันเป็นปืน railgun ขนาดหนึ่งร้อยมมของจีนนั่นเองนะครับนะของจีนนั่นเองใช่กระบอกเดียวกับอ่า Type ศูนย์ห้าห้าไหมไปดูกัน อ๋อเป็นคนละกระบอกกับ Type ศูนย์ห้าแปดนะครับเป็นคนละกระบอกกันไม่ใช่กระบอกเดียวกันนะอันนี้ Type ศูนย์ห้าแปดความแรงแค่ หกพันห้าร้อย นะแต่นี่ความแรงอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ความเร็วอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เร็วมากเร็วกว่าเร็วกว่า missile อีกอัตรายิง หกจุดหกเจ็ด กิโลนะครับเวลาบรรจุ หกจุดสี่สี่ ยิงเข้าไปสองนัดเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะสีป้อมมันต้องแรงมากแน่ๆต่อมาเป็นปืนระเบิดครับปืนระเบิดเป็นปืนระเบิดแบบไหนเนี่ยเขาบอกเป็นเครื่องยิงจรวดหลายท่อยิงด้วยความเร็วของจรวดที่เพิ่มขึ้นแต่ชัดแต่เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งตอนตอนเข้าไปในเกมนะฮะความแรงของมันอยู่ที่ลูกละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความเร็ว ห้าร้อยห้า นะเร็วมากนะครับเร็วเท่า hypersonic เลยแล้วก็อัตราการยิง สามจุดสาม กิโลนะเวลาบรรจุ หกจุดสี่ วิไม่ใช่ดิอัตราการยิง สามจุดสาม นี่คืออะไรวะพิสัย เก้าจุดเก้าเจ็ด กิโลนะครับบางทีภาษาไทยแปลมาก็ทำให้อ่านงงนะฮะอ่านแล้วก็งงเองด้วยนะยิงได้หก หกนัดต่อการยิงหนึ่งครั้งนะฮะมีทั้งหมดสิบสามชุดไอ้เชื่อไอ้เรื่องจำนวนอาวุธสิบสามชุดเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อมันหรอกบางทีมันก็แปลมาผิดฮะในเนี้ยสิบสามทุกอันเลยดิบางทีแม่งสิบสามทุกอันเลยเนี่ยจำนวนอาวุธเนี่ยสิบสาม สิบสาม สิบสามบ้าน <laughs> โอเคลองไปทดสอบอาวุธกับโหมดธรรมดานะ โอเคหลังจาก test เสร็จแล้ว test missile ดี เอฟ สิบเจ็ด ก่อน ยิงออกไปเป็นลูกแบบนี้นะฮะ ตกลูกเท่าไหร่ สองชุดยิงโค้งขึ้นไป เจ็ดหมื่นสองร้อย จริงๆด้วยฮะไม่มีไม่มีมากกว่านี้ละดูอีกครั้งหนึ่ง เบ๊ก็เร็วอยู่นะ ถึงไม่ได้เพิ่มเร็วความเร็วมากเลย ต่อมาเป็นเรียวกันนี่เป็นไง ปืนใหญ่เรียวกันเดี๋ยวยิงใส่เรือบรรทุกเครื่องบินนะ เจ็ดหมื่นนะไม่เล่นนะ เป็นเล่นไปนะ ติดคีย์ที่เจ็ดหมื่นนะ เอ้ยติดคีย์ได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะ เฮ้ยได้อยู่นะแรงอยู่นะครับต่อมาจะเป็นปืนระเบิดนะฮะ ต้องก็ยิงเป็นเรียวกันเนี่ย เจ้าเจ็ดหมื่นเหมือนกันว่ะ โอ้ใช้ได้ความแม่นยำใช้ได้ ยิงตรงๆเนี่ยเข้าหมดไหม อุ้ยเข้าหมดเจ็ดหมื่นหกเลยนะ ถือว่าแรงมากนะปืนระเบิดเนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งเฮ้ยแรงอยู่ แต่แล้วยิงเรือดำน้ำด้วยด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันมาดู cruiser สายเติมฮะว่าจะโหดเหี้ยมแค่ไหนเราไปลองเล่น deathmatch กันก่อนฮะ อ๋อฉันจะได้ชนะบ้างไหมนะ ไม่มันชนะชนะยากชนะเย็นเลยขนาดนี้หนาเรือลำนี้น่ะ ถ้าไม่ชนะฉันจะไปเล่นออนไลน์แล้วหนา สวัสดีนะ แสนเจ็ดนะเป็นไงล่ะของจริงบอกเลยอย่ามาเข้ากับพี่มันมาก ยังไงอะยังไงอะสามแสนโดนไปดิ แม่งหาปูนแม่งก็แรงนะเนี่ย หนา ไปไหนหนาเฮ้ยไม่แตกด้วย รีโหลดทันวะ เกือบขิดแล้วหนา ไปไหนขอชั้นเรียบร้อยหนาเสร็จชั้นหนาอ้าว ชิบหายละ โอไฮโอมาว่ะ กูไม่อยู่กับมึงแล้ว กูอยู่กับมึงไม่ได้แล้วโอไฮโอ แรงชิบหายเลย ไปแล้วหนาโอไฮโอนะ แม่โอไฮโอแม่ง เรือดำน้ำคือกิจกรรมนี้สร้างมาเพื่อเรือดำน้ำนะดูแล้วเนี่ย <laughs> เรือดำน้ำเกิดตลอดเลยอะ อ้าว เพื่อนอย่าเพิ่งไปตายนะ แตกสักทีเถอะจริง โอ้โหเจอของหนักหนา ไม่เอาหนา โอ้เรือดำน้ำแม่งเสือกอ่ะ เรือดำน้ำไม่เสือกผมไม่เป็นไรเลยเนี่ย แล้วกูเป็นหาอะไรถ้าเกิดที่เดิมสามสี่รอบติดละเนี่ยฮัลโหล คืออยากให้ฉันเจอเรือดำน้ำขนาดนั้นเลยล่อ กูก็หนีมันไม่พ้นเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย ควายกับควายแท้ๆเกิดที่เดิมสามรอบติดเกมก็ไม่รู้ กูโดนสามรอบติดแล้วเนี่ย เสียเวลาชิบหายเลยเจอเรือดำน้ำเนี่ย แล้วก็ให้มันดำตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมไปเลย ตัดพอตัดพอฟังบอลบอลบน มึงไม่ต้องหนีโอยโอ้กูเอามึงแล้วกูไม่รอแล้ว ฝึกมานานแล้ว กูแค้นใจกับเรือดำน้ำมึงมานานแล้ว เฮียตายยากตายเย็นเหลือเกิน โอ้เกิดมาอีก มึงเป็นอะไรกับกูมึงไอ้เหี้ย เกมส้นตีน มึงเอาเรื่องนะเกิดอะไรที่เดียวกูสามสี่รอบติดเลยไอ้เหี้ย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายมึงบ้าหรือเปล่า ฮะไอ้เหี้ย มึงบ้าหรือเปล่าวะ ไอ้ชายไอ้ชายยังไม่รู้ ไอ้ชายไม่รู้เดี๋ยวกูเสือไอ้ชายก่อน <laughs> ไอ้ชายไม่รู้ไอ้ชายซวย หวัดดีชายอยู่นี่แหละไอ้ชายไม่ต้องไปไหน โอ้ยชายเอ้ยไอ้น้องรัก โอ้ชายมานี่ก็ดี โอ้ชายยอมกูเถอะเออจบทันที <laughs> ถือว่าเป็นเวรกรรมนะเรือดำน้ำอย่าเราอย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลยโอ้ยตายเถอะไอ้ชายเกือบไม่รอดแล้วล่ะโอ้หนักใจเลยสู้เรือดำน้ำลำบากครับไม่มีตอร์ปิโดสู้โคตรลำบากเลยผมบอกเลย <laughs> ออนไลน์เป็นที่ของเรา ว้ายสักคอป It's okay นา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  It's okay อุ้ยน้องฝั่งโน้นยังไงเนี่ย ขอจัดการเรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งโน้นก่อนนะ เรียบร้อยบายบุย เรียบร้อยอิโซเกหายอะ เสร็จเราสองลำแล้วเก็บห้าโชว์น้องๆหน่อยดิ ภารกิจเก็บห้าโชว์น้องๆฮะ เก็บห้าโชว์น้อง เก็บห้าอ้าวอีใครรัดกูอะ เบ้ให้โอ้โหใครรัดไปเนี่ย อ้าวมันตายของมันเองเหรอ เราเก็บห้านะเนี่ยไม่มีใครแย่งเราคิวนะเนี่ย หายไปซะ สามเรา สี่เราโอ้โหอดแดก ใครเอาไปลำหนึ่งวะมันก็ไม่ตายเองแปลว่าผมเก็บสี่นะฮะงงเลยเดินชนเลยโถอย่าไปจ่องดิเรือเราเป็น cruiser นะเฮ้ยจะแพ้ก็แพ้อิซานามิแค่นั้นแต่ลำเดียวอย่างอื่นเราไม่แพ้หรอก <laughs> มาแล้วใช่ปะใช่จริงๆด้วยลำอื่นเราไม่แพ้นะเราแพ้อิซานามินี่มาจริงด้วยหานี่มันมาอย่างนี้จริงด้วยเอแรงจัดใครเป็นคนโผล่มาลำแรกไม่มีโผล่มา คือถ้าผมขับเรือแบบนี้จะมันก็จะอันตราย มีคนอยากมาว่ะ ขยับคือเยื่อนขึ้นมาไอ้น้อนใครเห็นผมวะโอ้เรือดำน้ำมาอีโซเกมาหาเอ้ย เป็นลำที่ผมอย่างเกลียดเลย อืมอดแดก การรบมีเยอะแยะ ปืนระเบิดหันช้านะฮะข้อเสียมันเลย เสร็จฉันละ สวย เดี๋ยวกูมาเก็บมึงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูมาเก็บมึงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา แป๊บเดียวขอไปเคลียร์นู้นก่อน หวัดดีครับโอ้โหมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบตี โอ้โหวลีแอกมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบใครให้เขาให้ติดบาร์มอสไอ้บ้าเอ้ยดูอะไรเยอะวันไปวะเนี่ย โอ้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้เรือดำน้ำไม่เล่นด้วยหรอกยังไม่เล่นกับนายหรอก เจอนายเล่นไปเถอะ It's okay นะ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  <laughs> ตายผมบอกเลยยังไงก็ตายโดนหัวโชว์อย่างแข็งนะฮะโอ้โห เล่นลำไหนก็เก่งไปหมดเลยครับเราเนี่ย ยิงเช็ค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 แล้วก็เซต อ่าแล้วฉันยิงไปไหนวะเนี่ย ยิงเช็คหูอย่างแรงหูหูแรงจัด อุ yamato หวัดดี ส่งของดีไปให้ ส่งฮอนคูไปให้ แต่ตอนนี้ไอ้ห่านี่มันเอาผมอีกแล้วฮะ ไปเล่นไปเถอะเบลกลอสไม่ใช่อัว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปจ้า จะไม่เล่นกับนายหรอกจ้า โดนฉันดิโดนฉันไปดิโดนฉันไปดิ เลือกโจมตีไม่ถูกเลยดีเลือกโจมตีไม่ถูกอ้าวมึงเอากู <laughs> รักฉันแหละฉันรู้ ยอมโดนก็สักลูกหนึ่ง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโคตรโกงนะผมว่าโกงมากเลยนี่เล่นสองลำอยู่ด้วยกันเนี่ย อ้าวแล้วฉันคืออะไร แล้วฉันดันเห็นไงแล้วฉันดันเห็นไงเพื่อน แล้วฉันก็ใส่ไง แล้วฉันก็ยิงไงแล้วฉันก็ใส่ไปไง แต่ต้องยิงฝั่งนู้นแล้วแหละ อันนี้อันตราย ขึ้นมาทำไมอ่ะ เออเคลียร์สักทีมา มาเล่นฝั่งนี้แทน แล้วโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไรตายเนี่ย กูโดนอะไรอ่ะ โอ้โดนตอร์ปิโดคนอื่นนะฮะ เอ้าผมโดนอะไรตายอ่ะ เพื่อนๆผมโดนอะไรตายอ่ะ Why What Oh my god กูโดนอะไรตายอ่ะ ข้อดีของลำนี้เลยนะครับก็คือ หนึ่งหนึ่ง กับเรือผิวน้ำเนี่ยบอกเลยว่าโหดแน่นอนเพราะว่าอาวุธมันเนี่ยปืนไอ้สองชุดนี้ก็แสนสี่แล้วอ่ะยิงออกไปอ่ะไม่รู้จะโดน nerf หรือเปล่านะแสนสี่แล้วโหลดแค่แบบหกวิอ่ะเออ หกจุดสี่สี่ วิเท่ากันเลยดูดิ หกจุดสี่ วิเท่ากันคือยิงออกไปคือแสนสี่กับหกวิอ่ะคือแม่งโกงอยู่แล้ว cruiser ลำนี้สายเติมนะแล้ว ดี เอฟ สิบเจ็ด อีกก็ สองแสนนะครับถ้าเข้าหมดอะระยะใกล้ไม่ต้องพูดถึงส่วน missile เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ scrap naval หรืออะไรก็ได้ที่มันที่มันดูรุนแรงกว่านี้นะครับแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็ธรรมดาครับเปลี่ยนก็แรงไม่เปลี่ยนก็แรงกันปืน autogun ก็ผมแนะแนะนำเป็น rapid ดีกว่านะฮะเพราะว่า เอ เอ เหมือนจะกันได้ไม่หมดนะขนาดมีขนาดเนี้ยก็เอาว่าระบบป้องกันน่ะดูเหมือนจะดีฮะแต่จริงๆไม่ดีส่วน เอ เอ เปลี่ยนอะไรที่ชอบได้ก็เปลี่ยนเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าลำนี้จะตกเป็นเป้าเหลือกำเหลือเกินนะครับส่วนการปะทะกับเรือดำน้ำจากที่ผมคำนวณแล้วถ้า หนึ่งหนึ่ง นะครับด้วยความเร็วของมันเนี่ยนะผมว่าไม่น่ารอดนะครับเออผมยังไม่ได้บอก status มันนี่หว่าโอเคนะพูดเลยแล้วกันนะฮะหลังจากอัพเต็มแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพัน นะครับความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง น็อตคือเร็วอยู่แต่ไม่ได้เร็วมากนะครับนะเมื่อเทียบกับ cruiser ลำอื่นอย่าง Arsenal ซี จี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด Arsenal ยี่สิบสอง Nakhimov สิบอ๋อไม่ใช่ยังไม่ได้อัพนี่หว่าพวกนี้ไม่ได้อัพหมดเลยนะฮะก็ว่าความเร็วมันไม่ได้สูงมากนะสำหรับ cruiser อย่างที่ทราบนะฮะก็ว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่า CN LIREN หรือ LIREN เนี่ยเจ้านี่เป็นเรือ cruiser ที่ หนึ่งหนึ่ง โคตรเก่งเลยนะครับเป็น หนึ่งหนึ่ง เป็นเรือที่ หนึ่งหนึ่ง โคตรเก่งเลยแต่แต่ด้วยอาวุธการป้องกันของมันเนี่ยยังไม่สุดนะเหมือนจะมีแค่การโจมตีเท่านั้นที่สุดนะครับแล้วก็เรือลำนี้ไม่มีตอร์ปิโดนะฮะให้ทำใจได้เลยอย่างเจอเรือลำน้ำใน map ที่ผมเล่นเนี่ยคือพูดเลยคำเดียวว่า what the fuck what the hell เลยนะฮะคือแม่ง what happened คือแม่งเกิดอะไรขึ้นวะแล้วมันเราสู้มันไม่ได้นะฮะคือมันเรื่องจริงนะฮะถ้าโดนลุมหรือว่าถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราตายอย่างเดียวถ้าเจอเรือดำน้ำสองลำนี่เราไม่ต้องสืบเลยฮะเรานี่คิดแน่นอนนะครับต่างกับเรือลำอื่นที่มีตอร์ปิโดนะฮะสำหรับผมมองว่า พันห้าร้อย คุ้มไหมถ้าเติมเพื่อเอาคอลเลคชันส่วนลดแล้วก็ลายของมันเนี่ยก็แนะนำให้เติมฮะเพราะว่าเจ้านี่ดีจริงๆดูดูเท่จริงๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ